นะเราให้ทีมงานเราเช็คแล้วนะ เจอตรงไหนนะเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ตัวนี้เป็นตาน้ำข้างเครื่องนะ ตาน้ำข้างเครื่องเห็นรอย น้ำไหลลงมาไหมครับ นี่นะ
One, two, three, come on!
สวัสดีครับผมวันนี้เรามาเจอกันอีกหนึ่งคลิปหนึ่งงานหนึ่งเคสนะในงานซ่อมดูแลบำรุงรักษาระบบ เครื่องยนต์นะคันนี้มีปัญหาเรื่องความร้อนขึ้นในระบบรถยนต์นะ อันนี้FC ฮะได้ไปที่ร้านแก๊สแนะนำให้ตัดระบบน้ำออกจากระบบแก๊สก่อนนะครับ แล้วหาจุดรั่วซึมนะครับ FC บอกประมาณนี้นะเราจะไปหากันว่าไปเจออะไรในคันนี้นะครับผม นะทีนี้นะเราจะทำการตรวจสอบนะโดยใช้เครื่องมือ เข้าตรวจสอบนะโดยการอัดนะ อัดเช็ครั่วนะครับตัวนี้เราจะอัดประมาณ ที่1 บาร์นะอัดไปที่1 บาร์ก่อนนะครับ เลข1อยู่ตรงนี้นะ มองกันชัดนะครับ โอเค นะ ค่อยๆอัดไป นะ ดูที่เข็มดูที่เข็มนะครับ อัด อย่าใจร้อนนะครับ อัดค้างทิ้งไว้นะแล้วก็ไปหารอยรั่วนะครับว่าจะเจอจุดรั่วตรงไหนนะใน รถยนต์รุ่นนี้นะ ตัวนี้เป็นเชฟโรเลตนะออปต้าเครื่องยนต์ 1.6 นะครับ ค่อยอัดครับ นี่0. ประมาณ 0.8 แล้ว อัดไป ค่อยอัดนะครับ เกินสี เขียวนี่ถือว่าอันตรายนะ มีสิทธิ์ระเบิดได้นะครับ พอแล้วนะ ประมาณนะเราให้ทีมงานเราเช็คแล้วนะ เจอตรงไหนนะเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ตัวนี้เป็นตาน้ำข้างเครื่องนะ ตาน้ำข้างเครื่องเห็นรอย น้ำไหลลงมาไหมครับ นี่นะ ผมมืดด้วยมองไม่ค่อยเห็น เฮ้ย ส่องไหมส่องไหม เดี๋ยวทำให้ดู
นี่ ยาแก้ไอครับ
อ้าว เห็นส่องไม่เห็นตาน้ำ
นี่แบบ
เห็นไหม
กินยาแก้ไอ
ทำไมส่องไม่เห็นอ่ะ
แล้วก็กินยานะยาแก้
นี่นะครับ เห็นรอย เห็นหยดน้ำหยดลงมาไหมฮะตรงนี้นะเป็นตาน้ำตาน้ำตัวนี้รั่วซึมนะครับ สิ่งที่หาไม่เจอในรถคันนี้เจอแล้วนะครับ ประมาณนี้นะตาน้ำรั่วเราจะเปลี่ยนตาน้ำใหม่นะครับและทำการแก้ไขเรื่องระบบน้ำ รอเย็นนะ อาการที่มาคือ น้ำนะดัน น้ำดันออก นี่นะคันนี้นะ ตรวจสอบเจอแล้วนะแรงดันเห็นไหมครับ เมื่อกี้อยู่ที่1นะครับ อันนี้แรงดันเริ่มตกลงเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ นี่แรงดันตกลงแล้วนะคือมีอาการรั่วนะ ในระบบน้ำนะครับของรถยนต์รุ่นนี้ ของเครื่องยนต์คันนี้นะครับผม นี่ตาน้ำตัวที่รั่วนะ สังเกตจะเห็นมี4ตัวนะทั้งหมด แต่รั่วเห็นเลย2ตัวนะ ตัวที่ชัดเจนที่สุดคือตัวนี้นะตัวนี้เริ่มมีคราบสนิมออกมาแล้วนะครับ ต้องเปลี่ยนหมดนะ เดี๋ยวตีใหม่2ตัวเลยตาน้ำนะครับ นี่นะครับสาเหตุนะในรถคันนี้นะหายังไงก็ไม่เจอนะคือ ต้องใช้เครื่องมืออัดจริงๆถึงจะเห็นนะเรามองแต่ภาพน้ำตอนแรก หาไม่เจอนะ ใช้เครื่อง อัดเข้าไปนะ น้ำยาหม้อน้ำไหลออกมาตรงนี้เลย ตรงตาน้ำตาที่4นี่นะ แล้วก็ตาที่3มีคราบสนิมเปลี่ยนเลยนะ อีก2ตัว1กับ2ยังไม่มีนะใช้ได้อยู่นะ เซฟเงินไปนะครับกับเคสนี้นะ จบแน่นอน1,000,000% นะครับ มาดูสภาพตัวเก่านะตรงนี้ เป็นตัวอย่างที่เรานำไปซื้อมานะ เนี่ยเป็นรอยผุนะครับ เห็นไหมครับ นานๆไปเกิดการกัดกร่อนนะของน้ำ หรือว่าน้ำยาหม้อน้ำนะ ถ้าใช้นานๆไปความร้อนจะเปลี่ยนสภาพน้ำให้กลายเป็นกรดนะ อันนี้ถึงระยะเวลาควรเปลี่ยนถ่ายนะครับ แนะนำเลยนะ20,000 โลก็พอแล้วนะเปลี่ยนถ่ายน้ำยาหม้อน้ำใหม่นะครับ ก็จะยืดอายุงานพวกนี้นะนี่ตาน้ำก็ใช้เป็นทองเหลืองดีที่สุดนะครับ พวกนี้จะทน กว่า ที่เป็นเหล็กนะ ที่เป็นเหล็กก็จะโดน กรดนะ กัดกร่อนทำให้ผุนะครับ ประมาณนี้นะก็เดี๋ยวตอก ตาน้ำเข้าไปนะเสร็จแล้วก็ทำการอัดเช็ครั่วอีกทีนะเดี๋ยวมาดูนะว่าจะรั่วอีกไหมนะครับกับคันนี้ ไม่รั่วตรงนี้หรืออาจจะรั่วจุดอื่นก็เป็นได้นะเพราะรถ ก็ใช้งานมานานแล้วนะครับ ตอนนี้นี่กำลังทีมงานนะ กำลังประกอบนะครับ ตาน้ำทองเหลืองเข้าไปนะ ได้ยัง ได้แล้วนะครับนี่ฮะ
โอ้ยเซ่ ใส่กรอบใส่เอาตัวเนาะ
นี่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวประกอบ ชิ้นส่วนเข้าไปนะเดี๋ยวมาอัด น้ำดูกันนะ อัดน้ำก่อนนะก่อนค่อยประกอบก็ได้นะ เนาะ เดี๋ยวอัดน้ำดูก่อนนะครับ เติมน้ำก่อนประมาณนั้น นี่นะ ทิ้งไว้ประมาณนี้นะ แล้วก็ไปเช็ครั่วตามจุด ที่สงสัยนะ ที่เราสงสัย วานไหลออกตรงนี้เลยนะ ตรงนี้เราเปลี่ยนไปใหม่ มีอะไรซึมออกมาไหม ไม่มีนะครับไม่มี เดี๋ยวรอดูนะทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับว่าแรงดันจะตกลงไปไหมนะถ้าตกก็แสดงว่ามีที่รั่วนะฮะ จบงานนะฮะสำหรับเชฟคันนี้นะฮะ กับงานที่ทำออกไปนะครับ เปลี่ยนตาน้ำเช็ครอยรั่วนะฮะ แล้วก็ เปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำใหม่นะเสร็จแล้วนะใน เชฟโรเลตออปต้าคันนี้นะ กับอาการที่ FC บอกว่าจอดแล้วนะ น้ำดัน ออกหม้อพักนะครับน้ำดันออกหม้อพัก แล้วก็น้ำหายนะฮะ สาเหตุที่เจอคือ ตาน้ำรั่วมีปัญหานะครับจบงานนะครับพร้อมส่งงาน ครับผม จบงานนะคันนี้ พร้อมส่งงานแล้วนะครับ การหารอยรั่วนะฮะแล้วก็น้ำหาย ในเชฟโรเลตออปต้านะครับคันนี้เจอเป็นที่ตาน้ำนะรั่วซึมนะครับ กับอาการที่มาความร้อนขึ้นด้วยนะครับก็จัดให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ เปลี่ยนตาน้ำไป2ตัวเลยนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนะที่เราทำออกมานะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะทางช่อง YouTube อูแง้เจริญการช่างนะฮะและทางเพจ Facebook นะครับอูแง้เจริญการช่างด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆที่เราทำออกมานะวันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับผมจะจบงบไม่บานปลายที่อูแง้เจริญการช่างนะครับ
1, 2, 3, come on!
Come on, come on.